สวัสดีชาวคูโบต้าแท็กทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถรุ่น L36 ซึ่งคันนี้ค่ะอาการที่พบนะคะก็คือหางกระตุกเอง จากการถามช่างนะคะ ถามข้อมูลของช่างแล้วเนาะสาเหตุเบื้องต้นนะคะที่เกิดอาการหางกระตุกเองเนี่ยเกิดจากโอลิงลูกสูบชำรุด โดยสาเหตุนะคะก็เกิดจากการที่การใช้งานหรือการเดินทางเนี่ย ไม่ได้ปิดวาล์วล็อกกันตกของอุปกรณ์นะคะซึ่งอาการแรกที่จะเห็นได้ชัดๆเลยคือรถจะหางกระตุกเอง แล้วก็ฝืนใช้งานไปเรื่อยๆนะคะ อุปกรณ์สามารถหล่นหรือตกเอง โดยที่ไม่ได้กดปุ่มคันโยกวางอุปกรณ์ลง ซึ่งวิธีจะแก้ปัญหาง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมปิดวาล์วล็อกกันตกอุปกรณ์ก่อนเดินทางนะคะ